สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโปร pb นะครับ ผมก็จะดูแต่ละด่านว่าเหมาะกับการโปรฟังก์ชันอะไร อย่างหากสกอร์เราเสมอกัน ผมก็จะเปิดแค่ล็อกหัว หากห่างกันไกลผมก็เปิดล็อกหัวโปรไม่เนียน แบบไม่เนียนเลย แต่หากห่างกันมากผมก็ต้องใช้โปรระเบิดเคมออะไรพวกนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราหาห้องเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นด่านที่คนเยอะๆเนาะ ด่านไหนดี เวอรี่สปอร์ตก็ไม่ค่อยชอบ ไอ้เหี้ยเอ้ย เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้ นี่ไง ดาวทาวน์ไนกดเริ่มเลยครับ เราจะเข้าห้องมาเนี่ย เราเปิดแสดงตัวการ์ตูน ล็อกเป้า310องศากด2ครั้งให้เป็นหัว หากครั้งเดียวจะเป็นล็อกตัวนะครับ เมื่อเกิดมาแล้วกดปาระเบิดสโมกไป จากนั้นปาระเบิด K400 ไปผมไม่ค่อยคุ้นกระดาษนี้ผมจะไม่บุกนะครับ โอ้โห เฮ้ย นี่ให้ช็อตเลยครับ ปรับเป็นล็อกตัวก่อนจะได้เนียนๆ double kill นะครับ อยู่ด้านล่างนี้ ใช่ป่ะเนี่ย เอา Triple kill เหลือผมตัวเดียว เอ้าเชี่ย Chain killer killer เฮ้ย กระสุนจะหมดแล้วเอ้ย ไม่ทัน เชี่ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เปลี่ยนไปล็อกหัวครับ ไม่ต้องการความเนียนละ Headshot อ่ะ เดี๋ยวเราจะลอยหลังเขา เชี่ยเอ้ย ทันไหมเนี่ย แต่สังเกตนะครับโปรล็อกหัว ใช้ได้ดีเลย ว้าย ว้าย เชี่ยแพ้อ่ะ ผมโปรไม่เนียน โอ้ย ตลก อ่ะเบอร์นี่ฮอหมัดก็ได้ครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ผมกด E เข้ามานะแม่งไม่ อ่ะ เปิดล็อกหัว แล้วฟันกาย นี่ให้ช็อตเลย เชนให้ช็อตได้เช่นกัน นี่ ค่า4ตาย1เลยครับ 93 ต่อ 95เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเฮ้ยเอ้ยดวงไม่ดีเลย เอ้ยแพ้ทั้งสองแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมไปอีกไปอีก เดี๋ยวจะเปิดระเบิดเคมอละ รู้สึกหัวร้อนแพ้2รอบติด อ่ะเราจะสอนเปิดระเบิดเคมอเปิดแสดงตัวการ์ตูนล็อกเป้าไม่ต้องเปิดไปที่เสกอาวุธเลือกระเบิดเป็น เคมอเปิดอันตะค้างไว้2วิจากนั้นปิดจากนั้นกด Q ไปที่ฟังกด Enter ไปที่ฟังก์ชันปืน ยิงทะลุด่านบอดไดโนเสาร์เปิดฟังก์ชันปืน auto kill ไปที่ศัตรูเกิดใหม่ไม่กระพริบสังเกตนะครับเมื่อมีตัวสไปเดอร์แมนเกิดมา จะหายไปทันทีนั่นก็คือ เป็นผลมาจากฟังก์ชันโปรไม่กระพริบนั่นเองนะครับ สังเกตแล้วก็ใกล้ชัยชนะแล้วนะครับ เหมือน auto kill ด่านบอทเลย ช่างเทพจริงๆ EXP เราน่าจะได้เยอะเหมือนกันนะครับค่าตั้ง30ตัวเนี่ย นี่ก็เป็นส่วนของระเบิดเคมอลตอนแรกก็ว่าจะโปรแค่ล็อกหัว แต่ว่าแพ้ติดต่อกันสั่ง2ด่านนี่ก็คือเริ่มหัวร้อนเช่นกัน ก็เลยต้องใช้โปรโหดๆนะครับ สังเกตว่าเราชนะแล้วนะครับ ได้ EXP 800 900 นะครับ ทั้งโบนัสและ EXP เริ่มต้น แน่นอนเราจะถูกหัวห้องเชิญออก ซึ่งไม่เป็นไร ไม่มีผลอะไรต่อเรา เราก็ไปเลือกห้องต่อไป Burning Hall ครับ กดเริ่มเกมเลยครับ โอ้โห เราก็ร่วมกับเขาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเปิดระเบิดเคมอกันเลย เลือกเป็นเคมอ เปิดอมตะค้างไว้2วิจากนั้นปิด กด Q นี่ครับ เปิด auto kill นี่ เปิดศัตรูเกิดใหม่ไม่กระพริบนะครับ เราก็จะเล่นโปรเช่นเดียวกับเขานะครับ ฝั่งเขาคนน้อยน่าจะนานหน่อย หรือเขาอาจจะตีเสมอเราได้ เพราะฝั่งเราคนเยอะกว่านะครับ แต่หากฝั่งเรากดทีไว้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ โอ้โห อาจจะชนะอยู่นะครับ ด่านนี้คนน้อยจบช้าเราก็จะออกห้องก่อนโดยไม่เสียตังค์ สังเกตนะครับ จะมีฟังก์ชันออกห้องไม่เสียเงิน เปิดจากนั้นกดปุ่ม Home นะครับ นี่นะครับ เราจะออกไปพร้อม EXP ด้วยนะครับ คือไม่เสียตังค์แล้วยังได้ EXP อีกนะครับ เป็นฟังก์ชันอะไรที่เจ๋งจริงๆ ไปดาวทาวด่านสไนเหมือนเดิมครับ กดเริ่มเลยครับ นี่ไม่เป็นไร เราจะเปิดฟังก์ชันไม่โหดมาก ปิดฟังก์ชันปืน เปิดแค่ล็อกเป้าเป็นล็อกหัว เปิด แซงตัวการ์ตูนเป็นล็อกหัวเช่นกัน เลือกปืนเป็นสไนนะครับ ตอนนี้รอเราเกิด ถ้า <coughs> เรามีโอกาสแพ้แน่ โอ้โห no แพ้แน่ๆเลย โอเคเราจะใช้ระเบิดเคมอแล้วนะครับ เปิดเปลี่ยนอาวุธทันทีเลือกอาวุธระเบิดเป็นเคมอเปิดอมตะค้างไว้2วิจากนั้นปิดแบบนี้เลือดจะไม่เป็นศูนย์กด Q นะครับเปิดระเบิดเคมอไปที่ฟังก์ชันปืนยิงทะลุด่านบอทเปิดปืน auto kill ครับ ตายหมดเลยครับ เราต้องปิดฟังก์ชันปืน auto kill ก่อนจะเริ่มใหม่ไม่งั้นจะหลุดนะครับ ย้ำว่าต้องปิด auto kill ก่อนจะเริ่มใหม่เปิดอมตะค้างไว้2วิจากนั้นปิดกด Q ครับ เปิด auto kill จากนั้นปิดครับ ห้ามเปิดหลังจากไอ้ตัวหนังสือ blue team win ขึ้นนะครับไม่งั้นจะหลุดนะครับ เปิดอมตะค้างไว้2วิจากนั้นปิดกด Q ครับโอ้เปิดเอ้ยเชี่ยหลุดหรือเปล่าอาจจะหลุดนะครับ อะไรเป็นเงี้ย ช่างมันถ้าหลุดแสดงว่าผมเปิดผิดจังหวะนะครับ เฮ้ยเราแพ้แน่เลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เชี่ยเอ้ยแพ้แน่เลย แพ้แน่เลย ผมอาจจะหลุดได้นะครับ โอ้ตัวเดียวฆ่าไม่ได้เลยเร็วเร็วเร็วไม่งั้นเดี๋ยวแพ้เว้ย เดี๋ยวมันจะวางระเบิดแล้วสัตว์ มึงยิงเล่นเชี่ยอะไรมึงไปหามันไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มันอยู่นู่นน่ะไอ้เหี้ยมันมาแล้ว โถไอ้เหี้ย เร็วดิสัตว์เดี๋ยวมันไปวางระเบิดก็ตายดิเหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยสู้ๆ ว้าย นี่โอ้ ฟุกแล้วครับเดี๋ยวเราเตรียมเปิดอมตะนะครับ เปิดอมตะค้างไว้2วิจากนั้นปิดกด Q ครับระเบิดเคมอจากนั้นเปิด auto kill จากนั้นปิดนะครับเปิดปิดเนี่ยนะครับสีเท่ากันแล้วนะครับ ที่อมตะเด้งได้ไงไม่รู้ เปิดอมตะค้างไว้2วิจากนั้นปิดครับกด Q ไประเบิดเคมอ ชนะแล้วนะครับโหได้1,900กับ900ช่างเป็นอะไรที่เยอะจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะ ใช้ฟังก์ชันหลายๆอย่างที่ผมใช้ได้นะครับทั้งฟังก์ชันล็อกหัวและฟังก์ชัน auto kill นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ